จบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลหากฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงและเพื่อวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำว่าลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพื่อลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตังลงตา เอาให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ เดี๋ยวนะครับ ใส่อาจารย์ใจมีปัญหาเดี๋ยวนะครับ อันนี้เบอร์
นักร้องดวงดาวนะครับ ท่านต่อไปเป็น ตำบลหนองแรกบ้านโคโซกุลพี่น้อง
แบง
เดี๋ยวไปสัมผัส
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
เป็นการทดสอบเครื่องเสียงในตัวด้วยนะครับ พี่น้องมาทำบุญเรื่อยๆนะครับเด้อ ในโอกาสนะครับทางการทำการแสดง
อาจารย์แบงค์
การทดสอบเช็คเครื่องเสียงจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอ่อเบอร์เบอร์เดี๋ยวนะ ตอนนี้อาจารย์ใจอยู่เบอร์ เบอร์หก นะครับ อาจารย์อยู่เบอร์หก ลองไปใส่เบอร์ห้าเบิ่งกัน เบอร์ห้าว่างบ่
สัมภาษณ์ที่ล่ะ โอ้โห
บ่ไม่วัดก็เป็นเมื่อคืนนี่ รับสายนะ รับสายไอ้แน่ซอยเทคแคร์ไอ้แน่น้องลา
นะครับขอบคุณเรา
โทรศัพท์โมขึ้นมาอู้ เป็นยาก เสียเบอร์ใดนี่ เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
บ่เข้าครับ ลองโลโลครับ บ่เข้า เบอร์สองได้แบง หาไปเรื่อยๆ เบอร์มันเบิดละ
ขัดข้องทางเทคนิค
เบอร์สอง
เบอร์สอง บ่เขา เบิร์ดเบิร์ด เอ่อ สองแปดเก้าสิบเบอร์สิบวางมาแบ่ง
ไปเบอร์สิบ
เออเบอร์สิบ เดี๋ยวเรา
โอเคไหมโอเคไหมอาจารย์
รู้
อาจารย์ลองเช็คไหม อยากข้อหัวไหม
โอเคมาแล้วแบ่ง ได้แล้ว
โอเค
ไม่วัดจะมีปัญหาเมื่อคืน
เป็นยังไงเวทีดนตรีเครื่องเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา
โอเคครับ
ติดขัดอย่างเนาะ สัมภาษณ์ลูกหลานแน่นักร้องเสียงดีแท้มาจากไสว่าหัน โอ้ย เอาเสื้อไผ่ดีกว่าแต่ฟังเบิ่งว่าสิว่าจังไดเพิ่นทดสอบเครื่องเสียงไปในตัวด้วยนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับตัวจริงเสียงจริงลูกหลานกำลังจะปั้น นะครับ ขัดข้องทางไมโครโฟนหรือยังไง พี่น้องทำบุญเรื่อยๆนะครับเออ ช่วงหมอลำยังไม่ทำการแสดงครับ ก็ให้พี่น้องได้มาต่อพระบาทลอยฟ้า นะครับมาทำบุญสักการะหลวงปู่ ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับบัตรการกุศลเรายังเหลือ
โอเคครับพีเค
นะครับยังเหลืออยู่เด้อ ยังเหลือครับบัตรการกุศล ที่รางวัลท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ นะครับอ่า
อ่า mix เสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์
เออนักสีได้ไหม ป้า
เอาเพลงเดียวอ่ะ
โอเคอ่า
เนี่ย
บางที่มันก็ มีการติดขัด ทางเทคนิคเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขออภัย
โอ้ เมื่อกี้ถามหาบูธกะทิกะทิกะทิ
กะทิหมดแล้วหมดแล้วก็กลับเลย
กลับแล้ว ไม่เป็นไร
อ่า
อ่ะนะครับคณะกรรมการจะขึ้นเวทีตามที่สารไว้ก็คือสองทุ่มครึ่งนะครับ
สองทุ่มครึ่ง
เพื่อที่จะแจกรางวัลวันนี้มีรางวัลมากมาย
มีรางวัลมากมาย
นะครับเอ่อมีมีหางบัตรของเพื่อน
บัตรการ บัตรการกุศล
ครับมีหางบัตรแล้วก็
ครับ แต่แต่ส่วนหนึ่งหน้าประตูเท่าที่สอบถามคณะกรรมการบอกว่าไม่มีการขายบัตรขายตั๋วเอ่อ
อ๋อก็
หย่อนลงบาท
ครับแล้วแต่ศรัทธา
เอ่อ แล้วแต่ศรัทธา
ครับผมบนบนเวทีกับสีจะน้อยพระเอกกับสีออกไปหาพี่หาน้องคือเก่าแหละแต่ศรัทธาฝากไปยัง
ครับ แมน ไม่
ท่านวิยาวัจกรวัดด้วยนะครับเอาบาตรเขามาหลังเวทีให้น้ำแน่นะครับหอดเวลาทำการแสดงเดี๋ยวสิลงไปส่วนพี่น้องเห็ดบุญนำแล้วแต่กิจศรัทธาหน่อยหลายบ่ว่ากันเนาะ
ครับผม ใช่ ครับ ครับผม
นะครับบนบนเวทีเพราะนั้นฝากไปยัง คณะกรรมการ วัดด้วยนะครับบัตรตนมเฮานะครับเอา ขุนถังหรือบาทเขามาให้หลังเวทีในประมาณจากสิบใบ นะครับช่วงคอนเสิร์ตก็จะลงไปหาพี่น้องและก็ประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับบนเวทีก็จะมี การ จับหางบัตร
ใช่
นะครับของทางคณะกรรมการช่วงนี้วันนี้ก็จะยกหน้าที่ต่อให้กับทางกองอำนวยการนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เช็คเศร้าแล้วพี่น้องนี่หล่ะเช็คเศร้าแล้ว
อ้าวว่ายังไง บาทบาทบาทบุญบาทสเตนเลสนะครับเอาไปให้ พระเอก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่นสิขอบุญขอบารมีเพราะว่าเฮาบ่ได้ เก็บบัตรผ่านประตูนะครับใครอยากทำบุญกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับกับพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำเอาบาทสเตนเลสไปคนเออ ไปให้เพิ่นไป ขอพรขอบุญ ครับตอนนี้ให้โอกาสท่าน ก่อนที่จะทำการแสดง
เอา
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง
ยัง ยังออกไปวัฒนหอด
แล้วดิ
วัฒนเห็นลูกสาวอยู่ติ
ผมมาแล้ว
ทั้งพุ่นแล้วแล้ววะ ไม่เป็นไรเราก็เยี่ยมชมหลังเวทีว่า ทีมงานทำอะไรกันอยู่ที่นี่
ไปเข้าไปทางพี่
ไหน เลี้ยง นักดนตรี นักดนตรี หิวข้าว ได้อะไรกิน
ฮัลโหล
บ้านเฮียนหลังนี้คือสว่างสวัยเถอะวะ
สวัสดีค่ะ
ป้ากินข้าวกับหยังนั่นคือสวนอยู่ปุ่นไปตะแซ่บ
นี่อยู่บ้านปูนจ้ะ
เออ
แท้ โอ้
แต่จะแต่จะเป็น
นี่อยู่บ้านปูน
จะเป็นบ้านมามีหลังนี่แหละ
เฮ็ดดีเนาะ
เออ
รักเป็นคัก
ใจมันกว้างขวาง
พี่น้ำน่ะตามหุ้งบ่
ผู้ใดอยู่ทั้งพม่านี่
หมดหน่อยแค่
ป้า
จ้า
พออาทิตย์อยู่ทั้ง
พ่ออาทิตย์
ว่าสิไปเบิ่งเซ็กซ่าบ่ลงมาแล้ว
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มองต้องมองห้องน้ำก่อน
มองอะไรพ่อ
นี่ดิ
อ๋อใกล้ๆนี่ดิจ้ะ
เออวันนี้ สะดวก เป็นทาง
อืม
นี่ไงห้องน้ำสะดวกสบายวันนี้
พ่อแอบไปไหนมาทุกคนเลย
ใคร
พ่อ
เอาทุกเมื่อกับมีสองเสียงพอกับจะขึ้นเนาะ
สองเพลงก่อนสองเสียง
ขึ้นไปเมื่อนี้
นี่รับลมคมใน
เออธรรมดา ตามภาษาคนหนุ่มเนาะ
นั่นเราแล้วก็ย่างหนี แมนแท้
แล้วมื่อนี้อยู่มีแผนดิ
ชั่วป้าบ
เอออยู่ผู้หนึ่ง อยู่ผู้เดียวเราก็เบิ่งตัง
แมนแท้ ไม่มีอะไรสวัสดีค่ะ
เออ
เออเพิ่นสิว่าเพิ่นพักนอนนั่งสูง
แต่ว่าเจ้ามั่นใจไปนั่นสิพอ
แบบว่า คืนสั่นสองเลย
นะ
สั่นสวงเจ้าเลิกมาดับไฟอยู่ผู้เดียวได้น่ะ
เออ
เลิกเลิกมาเลิกเลิกมานอนละเมอตกเอฟ
ปามนั่นแล้วก็
นอน
ฮะ
กลับแล้วก็ป้า
ยืนผู้เดียวสิตกเตียงเด้
ครับ พี่ลอย
มันไม่เป็นไร
ความไหนที่ไหน
ลาพูดโย
นอนดิ
ทางพ่ออาทิตย์เด้อแบบเวลาโดดๆเดียวพอที่เรามาอยู่คนเดียว
น่าจะออกแต่ดึก
เอารถกลับบ้านดิ
ได้ยังไงลูก
พรุ่งนี้ว่ามือเท่าไหร่เสร็จก่อน
แม่ปีกลับมาแล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่ได้พักมาเนาะ
เอามันจะสิ้นปีแล้วทีนี้
ยิบเก้า
เออพรุ่งนี้บ้านโคกจาน
ฝากไว้สักนิดสักวันพอกัน
พรุ่งนี้เทศบาลโคกจานแล้วก็มือบ้าน
สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
ไปเวียนมาอยู่แถวๆนี้